อ่ะเป็นไงกันบ้างครับ สุดท้ายแล้ว เราก็เอาตัวรอดมาได้ 1-1 นะครับใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมบิ๊กแมตช์ที่หลายคนบอกว่า โอ้โห นี่มันเป็นเกมใหญ่แล้วเหรอ นะฮะหลังจากที่ โอ้โห ครึ่งเวลาแรกเนี่ย โอกาสของปีศาจแดงเรียกว่าแทบจะศูนย์ครั้งเลยก็ได้ ถ้าไม่นับลูกยิงแบบแป๊กๆนะครับเข้าซองไม่ให้โอบัก 2-3 ครั้ง แล้วก็มี ยิงโดยโรนัลโดยิงออกนะครับ อ่ะคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาคุยนะครับว่าเมื่อคืนคุณดูฟุตบอลแล้วคุณมีความรู้สึกว่าอย่างไรครับ ผมอยากรู้ feeling ของพวกคุณมากเลยฮะเพราะสำหรับผมแล้วเนี่ยฮะผมต้องบอกเลยว่า ผมผิดหวังมาก นะครับผมผิดหวังในตัวของผู้เล่นแมนยูไนเต็ดที่ผมรักมากๆ ไม่มีสักครั้งเลยนะ ผมดูปีศาจแดงมาตั้งแต่ 1992-93 ผมหลับน้อยมากนะต้องยอมรับแบบนั้น เพราะว่ามันตื่นเต้นเวลาดูทีมรักลงสนามหัวใจมันเต้นแรงจนบางครั้ง มันแรงเกินไปจนต้องเตือนตัวเองว่า ตื่นเต้นให้น้อยลงหน่อยคำพูดแบบนี้เพิ่งจะเกิดขึ้นในรอบชิงยูโรปาลีก ยุคของโอเลกุน่าโซชาที่เราแพ้จุดโทษ วันนั้นที่ดวลจุดโทษกับ BRL เนี่ยมือผมนี่แบบกำแน่นแล้วแบบ ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยเมื่อไหร่มันจะพลาดสักทีว่าหมายถึง BRL เมื่อไหร่เราจะชนะสักทีว่าเมื่อไหร่เดเคอามันจะเซฟได้สักทีว่าผมตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าผมรักทีมมาก แต่เมื่อคืนนี้นะฮะผมยอมรับเลยว่า แล้วผมไม่ได้เหนื่อยด้วยนะผมนอนตั้งแต่4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 50เพื่อได้ตื่นมาตี 3ตรงมาดูทีมรักของตัวเองครึ่งแรกผมก็กระตือรือร้นอยากจะดู fresh เลย ไหนดูซิเกมใหญ่แบบนี้เราจะโชว์อะไรให้ได้เห็นบ้าง เพราะผมมั่นใจว่าแอตเลติโกมาดริดมันไม่ใช่มาหมูหมูแบบที่แพ้ในลาลิก้าแน่ๆ แล้วก็ตามคาดเขามาดี นี่คือเดียโก้ซิเมโอเน่ที่ปลุกระดมแล้วก็สูบฉีดนักเตะให้เข้าใจว่าเกมใหญ่แบบนี้ต้องทำอะไรถูกไหมฮะ แต่ขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ดเล่นแบบนั้นเนี่ยครับครึ่งเวลาแรกนี่ผมอะไรหาอะไรกิน นิดหน่อยเพื่อแก้ง่วงนะฮะผมยอมรับเลยว่าพอเริ่มเขี่ยครึ่งเวลาหลังแป๊บๆเดียวเนี่ย ผมหลับไป15นาทีแล้วตื่นมาดูอีกทีนาที60เพราะผมมีความรู้สึกว่า โอ้โห นี่ตื่นมาทำอะไรวะเนี่ยเล่นได้ห่วยแตกมากเลยนะครับคือมันไม่มีทิศทางมันไม่มี direction เดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้ฟังกันพร้อมกับคำวิจารณ์ของเธียรี่อองรีริโอเฟอร์ดินานด์ พอลสโก เต็มไปหมดเจมี่คาราเกอร์อีก โอ้โหแต่ละคนเนี่ยมองไปในทิศทางใกล้เคียงกันนะครับแล้วคุณผู้ชมคิดยังไง ที่เราเล่นเมื่อคืนนี้เดี๋ยวมาคุยกัน ทีนี้แน่นอนครับในช่วงแรกเราจะเอาข่าวมาฝากคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าชอบใช่ไหมครับหลายท่านบอกเดี๋ยวไม่ต้องพี่ป๊อปอย่าไปเอามือถือ move เลยตอนแรกอยากจะทำให้มันดูแบบ lively หน่อยให้มันดูแบบ คือเห็นผมมาทางทีวีเยอะแล้วนะอยากจะแบบให้มันดูแบบเป็นกันเองแบบนี้แต่ว่าโอเคนะวันนี้เอา insert ให้ได้ดูกัน วันนี้ข่าวใหญ่ที่สุดเป็นเรื่องของ ท็อตแนมฮอสเปอร์กับอันโตนิโอคอนเต้นะครับเหตุผลเพราะว่า คอนเต้ให้สัมภาษณ์แบบค่อนข้างช็อกหลังจากแพ้เบอร์ลี่ก็คือแกบอกว่า ไม่แน่นะ ผมอาจจะดีไม่พอในการคุมสเปอร์ก็ได้นะครับแกบอกว่าแกไม่สามารถที่จะปิดตาข้างหนึ่งแล้วคุมทีมต่อไปด้วยผลงานที่แบบแพ้4จาก5นัดแบบนี้ได้แกบอกบางทีแกอาจจะต้องเข้าไปคุยกับบอร์ดบริหารสักหน่อยนี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับที่ แฟนท็อตแนมฮอสเปอร์อาจจะต้องทำใจล่วงหน้านะครับว่าจริงๆมันมีผู้สันทัดกรณีมองถึงขนาดว่า อาจจะไปก่อนที่จะจบฤดูกาลด้วยซ้ำจะเป็นแบบนั้นเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า คือ หลายคนวันนี้ทำ Sport Corner ก็มีคนพูดว่าการได้คูลูเซฟสกี้กับเบนทันคูมาแล้วก็เสียพวกโลเซลโซพวกแบนคิวมันไม่ได้ดีขึ้นเหรอ คืออย่างงี้ฮะผมกำลังบอกว่า ผมมีความเชื่อมั่นว่าปาตาเดชี่รวมถึงแดเนียลเลวีที่นั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกันกับ คอนเต้วันนั้นเนี่ย คงจะต้องมีการสัญญาและ commit อะไรกันเยอะกว่านี้ผมมั่นใจเลยคือคอนเต้มาคุมกลางคันครับ เขาต้องรู้ว่าเขาเอาสเปอร์ชุดนี้ไปไม่รอดหรอก คงจะมีการรักษาสัญญากันว่า มกราคมนี้จะเสริมให้ แต่ไอ้2คนที่มาเป็นดาวรุ่งเนี่ยคอนเต้คงรับไม่ได้อันนี้มุมมองของผม ทีนี้หงแดงลิเวอร์พูลก็ชนะ 6-0 มีแต่คนบอกว่านี่คือฟอร์มแชมป์นะฮะประตูได้เสียตอนนี้เนี่ยคือแซงทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วน ลีดส์ยูไนเต็ด2นัดโดนไป10ลูกเดี๋ยวเสาร์นี้ PPTV ถ่ายทอดสดลีดส์เจอกับสเปอร์ เดี๋ยวผมบรรยายด้วย 1 ทุ่มตรงวันเสาร์นี้เจอกัน บอกเลยว่า หนักมากๆนะครับสำหรับลีดส์นะครับ ว่ากันว่าผมเนี่ยฟันธงไปนานแล้วว่า2ทีมที่ผมมั่นใจเลยว่าจะตกชั้นแน่นอนก็คือนอริชกับ วัตฟอร์ด ทีมที่3เนี่ยผมไม่รู้ นะครับแต่ผมมั่นใจว่าไม่ใช่นิวคาสเซิลกับเบอร์ลี่เพราะผมรู้ว่าเบอร์ลี่เนี่ยถึงเวลาเดี๋ยวเขาเอาตัวรอดได้ และสุดท้ายมันก็รอดจริงๆ <laughs> ซึ่งตอนนี้อาจจะยังพูดว่ารอดไม่ได้แต่ว่ามันดีขึ้นเยอะ มากๆนะครับหลายคนบอกอาจจะเป็นลีดส์หรือเบรนท์ฟอร์ดที่จะเป็นทีมที่3ที่ตกชั้น นะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวเข้าชิงกับเชลซีในวันอาทิตย์นี้ PPTV ถ่ายทอดสดคาราบาวครับ 5 ทุ่มเข้ารายการสด 5 ทุ่มครึ่งเคลียร์บอล ทีนี้กลับมาที่แมนยูไนเต็ดครับวันนี้ข่าวประมาณนี้โอ้โหนอกเหนือจากรัสเซียกับยูเครนนี่มันโหดร้ายมากเลยนะ ยิง missile ใส่เขาหลายเมือง นะครับมีผู้เสียชีวิตด้วย นะครับผมเคยไปรัสเซียปูตินไม่ธรรมดาจริงๆแล้วคนประเด็นคือคนรัสเซียสนับสนุนเขาด้วย คุยกับคนรัสเซียสมัยก่อนเนี่ยเขาบอก we need to support our leader our leader so strong the character is that คือแบบชอบผู้นำที่มีความ เหี้ยมเกรียมแบบนี้รัสเซียเพิ่งเปิดประเทศ เมื่อต้นปี 90 เขาเลยเป็นแบบนี้อยู่ อ่ะทีนี้กลับมาที่แมนยูไนเต็ดครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าริโอเฟอร์ดินานด์ ธีรี่อองรี แกรี่เนวิลและตัวของผมเองป๊อปวีระพลมองยังไงกับเกมที่เสมอแอตเลติโกมาดริด ไปติดตามครับ วันนี้ครับสปอนเซอร์ของเราครับเอาข่าวดีมาฝากชาวเชียงใหม่ครับ ใครที่เป็นชาวเชียงใหม่บ้างครับยกมือขึ้นใครดูแล้วเป็น คนเหนือบ้างครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ ก็คือโรงเรียนสาธิตม.รังสิตเนี่ยมีสาขาอยู่ที่เชียงใหม่ครับเขาชื่อแต่เป็น international เต็มตัวนะครับต้องแยกกันก่อนก็คือโรงเรียนลูกผมที่ผมโปรโมทไปเมื่อวานเนี่ยว่าจะมี การให้ไปเยี่ยมโรงเรียนในวันที่5มีนาคมนี้นะครับวันเสาร์หน้านะครับเป็นโรงเรียน ควบรวมระหว่าง international กับ2ภาษาที่อยู่รังสิตเมืองเอก แล้วก็ตรง คืออยู่ในเมืองเอกเนี่ยแหละไปดอนเมืองอะไรไปได้หมด นะครับอันนี้เป็นโรงเรียน2ภาษานานาชาติควบรวมกันแต่ที่เชียงใหม่อันนี้เป็น international 100% นะครับสาธิต International Bilingual School of Rangsit University นะครับแล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะเป็นสาขาเชียงใหม่ ครับใครที่อยู่เชียงใหม่นะครับและกำลังหาโรงเรียน International ไปที่นี่ได้เลย SIBS ลอง search หาใน Google ได้เลย นะครับว่าสถานที่และ map ไปยังไง มีค่าแรกเข้า ลดราคากว่า 60,000 บาทนะครับที่สาธิตรังสิตที่เมืองเอกนะลด 65,000 ที่สาธิตรังสิตเชียงใหม่ ลด 60,000 บาทเพราะฉะนั้นใครที่อยู่เชียงใหม่ใครที่อยู่รังสิตดอนเมืองแวะไปได้เลย รวมถึงเข้าไปดูในแฟนเพจได้ นะครับสาธิตม.รังสิตหรือว่าสาธิตม.รังสิตเชียงใหม่นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับใครอยู่เชียงใหม่คอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับใครอยู่จังหวัดไหนก็ส่งเสียงเชียร์กันมาแล้วกัน อ่ะกลับมาที่เรื่องของเรา ตรงไหนก่อนดีอ่ะผมวิจารณ์ของผมเองก่อนแล้วกัน คุณก็วิจารณ์ของคุณมาคอมเมนต์เข้ามาคุยกัน หลายคนส่งมาบอกว่าพี่ป๊อปขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะวิจารณ์เรื่องคิเลียนเอ็มบัปเป้ผมขอโทษที่ผมรู้น้อยเลยไม่เป็นไรชิวๆผมแค่พูดให้ฟังคือถ้าหากว่ามีคนมาด่าผมว่า โอ้โห โคตร พูด ดูถูกทีมว่ะ โอ้ด่าเดอะแมนยูว่ะโอ้โหนี่ พูดจากวนว่ะผมไม่เคยแก้ข่าวเลยครับมันเป็นสไตล์ของเราคุณชอบรถยนต์กับผมคนละสีคุณชอบกินอาหารคนละอย่างกับผม บางคนบอกว่าอาหารเผ็ดอร่อยคุณจะบอกว่าอาหารจืดอร่อยที่สุดในโลกไม่ได้ ผมชอบรถสีขาวผมซื้อรถทุกคันสีขาวหมดแล้วคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้รถสีแดงสีดำสวยที่สุดในโลก เอ้ามันคนละรสนิยมผมชอบกินไอติมรสช็อกโกแลตคุณอาจจะชอบกิน choc and chip ไอ วานิลาถูกไหมมันคือรสนิยมฮะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่าเฮ้ยข้อมูลผิดเพราะฉะนั้นผมต้องเช็ค ว่ามันผิดจริงหรือเปล่าแต่ไม่นับไอ้พวกแบบว่าเอาข่าวมาเล่าให้ฟังนะครับคือ โหคุณผู้ชม ข่าวเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่า มันมาทุกกระแสเราต้องรับรู้เอาไว้ถูกไหมฮะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นจริงหรือเปล่าอย่างกรณีเรื่องที่ผมตอนนี้กำลังโดนวิจารณ์ก็คือเรื่อง ผมนำเสนอว่าแม็กควายคุยกับรังนิกโรนัลโดว่าจะขอถอนปลอกแขนกัปตันทีมแล้วไปให้คริสเตียโนโรนัลโดใส่ชั่วคราวเพราะตัวเขาเองกดดันเนี่ยและสุดท้ายแม็กควาย โดนห้ามจากรังนิก ให้หยุด แล้วออกมาพูดว่าไม่มีข่าวแบบนั้นจริงๆคือจริงๆมันมีการรายงานแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับแต่คงเป็นการเคลียร์ว่ารังนิกคงมองว่า อนาคตครั้งต่อไปคงต้องฝากไว้ที่พวกรุ่นน้องพวกอายุน้อยๆโรนัลโด้37แล้วไม่รู้ปีหน้าแมนยูไม่ติดที่4เขาก็ไปแล้วนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นข่าวมันมาจากหลายกระแสข่าวจริงข่าวปลอมมันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ออกมาเล่าสู่กันฟังแต่อย่างในกรณีที่บอกว่าพี่คีเลียน เอ็มบัปเป้มันเป็น แฟนคลับของ CR7 ไม่ใช่โรนัลโด้โลทองคำผมก็เล่าให้ฟังว่า มันเคยบอกว่ามันชอบโรนัลโด้ CR7 จริงๆและรู้ว่าเฮ้ยชื่อโรนัลโด้เนี่ยมันมีคนที่เคยดังมากๆมาก่อน CR7 ก็คือโรนัลโด้ทองคำหรือว่าดาซิวา ชื่อเต็มๆชื่อแลนดาอะไรสักอย่างนะ ครึ่งแรกเนี่ยนะผมผิดหวังที่ direction พี่เอายังไงครับมันไม่ชัดเจนจริงๆสรุปแล้ว วันนี้มาเล่นแผนไหนก่อน ไม่ใช่หมายถึงไอ้ 4-2-3-1 นะไม่ใช่ จะมาโจมตีคู่แข่งเขายังไง จะเล่นยังไงวันนี้ แผนเอาให้ชัวร์ดิ ว่าจะรับแน่น เพื่อสวนกลับ หรือ จะรับเพื่อไป fast break fast break ต่างจาก counter attack คือ เราเล่นตั้งรับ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 ไม่จริงนะครับมีจังหวะคือเดินเดินเดินชิดแล้วคู่แข่งเสียบอลคุณตอบโต้อย่างรวดเร็วเหมือนที่สเปอร์ทำกับ แมนซิตี้นั่นคือการเล่นแบบ fast break หรือวันนี้ผมไม่เล่นครับผมจะมา compact เกมเพราะเป็นเกมเยือน กองกลางต้องแน่นมีจังหวะค่อยๆขึ้นไป หรือวันนี้ผมจะมาโจมตีลูก set piece โยนจากด้านข้าง หรือวันนี้ ผมคึกมาก กิน ยาชูกำลังมา100 กล่องผมจะ pressing แอตเลติโกมาดริดให้ตายไปเลย เมื่อคืนครึ่งแรก คุณว่ามันแผนไหน ไม่มีแผนเลยนะหรือว่าวางมาแล้วว่าจะเล่นแบบ ครึ่งๆกลางๆแบบนี้ แล้วนักเตะมันไม่วิ่งหรืออะไร คือนักเตะแมนยูไนเต็ดแม่งโดนแอตเลติโกมาดริดจูงเหมือนเด็กเลย แอตเลติโกไปซ้ายแอตเลติโกไปขวา แอตเลติโกมาดริดเล่นตรงกลางแมนยูไนเต็ดตามอย่างเป็นผู้ตามอย่างเดียวเลยเฮ้ย สมมติบาร์เซโลนา เจอกับตราหมีเนี่ยบาร์เซโลนาจูงแอตมาดริดแต่แอตมาดริดเขาตั้งใจให้จูงไง เพราะเขามีแผนการล่อเสือเข้าถ้ำ แต่แมนยูไนเต็ดไม่ใช่ไงแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่ จะเล่นแผนนี้ก็ได้ไม่มีใครว่าไม่ได้แบบรู้สึกว่าทีมตัวเองต้องเหนือกว่า ก็ชัดเจนสักอย่างคือเมื่อคืนมันไม่ชัดเลยต่อบอลก็ไม่ได้ต่อบอลก็งงๆไม่มีตัว support เสียประตูก็เร็วรับก็ไม่แน่นจะตัดบอลเล่นเร็วก็ไม่ได้ มีที่ดีนิดเดียวก็คือ นักเตะแอตมาดริดเตะไอโดแล้วไปช่วยกันหยุดไอ้มาร์กอส ยอเรนเต้นั้นถูกต้อง ต้องไปด่าคืนที่แม็กควายเล่นมันเสร็จไล่ลูกชอไปเหมือนกับไปเอาหน้าอกกระแทกต้องแบบนั้นต้องเอาคืนอันนั้นเป็นแท็กติกที่ดีมาก แต่ทิศทางการเล่น direction ฟุตบอลในครึ่งเวลาแรกแย่มาก นะครับพอมาครึ่งเวลาหลังก็ถือว่าดีขึ้นในการเอาเอนันกาลงมา กลับมาที่มาคัสแรชฟอร์ด นะครับพอสโกบอกว่าตอนนี้แรชฟอร์ดลนลานมากในการจับบอล เขาไม่มีความ คิดอะไรง่ายๆคือตอนที่เขาคิดแบบหลุดโลก เขาคิดเหมือนเทสลา นะครับเขามีความรู้สึกว่าเวลาเขาจับบอลเนี่ยเขาต้องทำอะไรสิ่งมหัศจรรย์มันจะเกิดขึ้นอันนี้คือคำพูดของริโอนะไม่ใช่ผม ริโอเฟอร์ดินานด์บอกว่าณตอนนี้แรชฟอร์ดเวลาจับบอลเนี่ยคือพยายามยิง35หลาให้มันเสียบมุม ให้มันมีสิ่งมหัศจรรย์ได้บอลต้องเล่นต้องไขว้ต้องคือไม่ได้พยายามจะโชว์เหนือนะแต่พยายามที่ คือพวกปีกอ่ะมันอยากจะเล่นอะไรแบบเสี่ยงๆแต่ทางฝั่งของเฟอร์ดินานด์บอกว่าณตอนนี้คือเองฟอร์มไม่ดีอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเตะฟอร์มหลุดเนี่ยเฟอร์กี้จะสอนเสมอว่า simply the best เป็น S&P เลย เล่นง่ายๆเข้าไว้ เล่นให้มันประคองเกมแล้วเดี๋ยวความมั่นใจมันจะมาเองถ้าไปเล่นยากในวันที่ฟอร์มเราไม่ดีเราจะสูญเสียความมั่นใจ calm down ใจเย็นๆค่อยๆเล่นค่อยๆต่อกับเพื่อนเดี๋ยวมันจะไปได้เองนี่คือคำพูดที่ พอสโก แนะนำแรชฟอร์ดว่า back to basic ก่อนไหมเล่นง่ายๆก่อนได้บอลต่อไปให้เพื่อน เลี้ยงส่งมงยิงเดาะดึงคืนดูด ง่ายๆ โหนี่เล่นแบบยิง35ล้าน5คะแนนล่าสุดแกรี่เบลให้คะแนนมาแม็กไกวก็5กว่า แม็กไกวโดนด่าว่าโดนชาวเฟลิกตัดหน้าไว้มงแต่ลูกนี้ผมอยากให้ความเป็นธรรมนิดนึงนะผมว่าบอลเปิดดีมากอ่ะมันเปิดระดับที่แบบพุ่งมาแล้วกองหน้ามันสามารถขวิดมันได้เปรียบกว่ากองหลัง แต่แม็กไกวมันโดนด่าอยู่แล้วนะครับเฟสจับบอลเสียบ่อย แล้วก็ทำให้เสียในแดนกลางเฟสสู้จอฟฟี่กองล็อกเบียร์ไม่ได้เลยเมื่อคืนนี้ กองล็อกเบียร์เป็น man of the match ได้8คะแนน โอ้โหตัวใหญ่มากนี่ขนาดโกเก้ไม่ได้ลงนะคุณผู้ชมครับโกเก้ได้เป็นตัวกำหนดทิศทางเป็น conductor ของแอตเลติโกมาดริดแล้วเขาเจ็บนะครับถ้าลงเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยเลยแมนยูไนเต็ดเพราะเขาจะเป็นตัวเล่น set piece ที่ดีมาก ถ้าใครดูผมพากย์ลาลิก้าทันตอนสมัย RS จะรู้เลยว่าโกเก้นี่เก่งมากมาตั้งแต่เด็กแล้วตอนนี้คือมันเก๋าสุดๆเลยล่ะโชคดีมากที่เขาเจ็บและไอ้กาลาสโก้โดนแบนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่านแรชฟอร์ดก็โดนด่าไป เฟอร์ดินานด์เสริมบอกว่านักเตะมันไม่มีวินัยในการเล่นเกมรับ ลิโอหันไปคุยกับพอสโกบอกว่า
I don't think
สโกนายจำได้ไหมตอนสมัยก่อนที่เรา มีนานี่ใหม่ๆอ่ะ
Start somewhere and then
นานี่แม่งไม่ช่วยเล่นเกมรับเลยหลายต่อหลายครั้งที่พวกเราต้องด่าไอ้นานี่ตะโกนสกรีนด่ามันอ่ะ นานี่ลุยส์นานี่ ลงมา ปิดซ้าย ปิดขวา
And get against people and make it difficult for your opponent at times.
ลงคือตะโกนสั่งเขาบอกว่า นักเตะรุ่นพี่เนี่ยไม่มีปล่อยรุ่นน้อง
And sometimes
เล่นตามอำเภอ
you could be the most experienced player.
ใจเลยครับดา ดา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 
Sometimes you just need telling. I was the same as a player.
เขาบอกลิโอบอกว่า
Sometimes you just need someone to just say something
สมัยก่อนนะมันจะมี ยุค
I forgot that. Right, okay, I'll do that.
ตั้งแต่
I'll get
จริงๆเขาไม่ทันนะผมก็งงว่าทำไมเขาพูดผมไม่แน่ใจว่าคำพูดนี้มันพอสโกหรือว่าแคริ
natural
ริโอเฟอร์ดินานด์กันแน่ถ้าอันนี้เดี๋ยวผมไม่ชัวร์คือมันเป็นคำพูดของสองคนเนี้ยแต่ผมจำไม่ได้ว่าใครพูดน่าจะเป็นสโกพูดแหละเพราะสโกเขาทันเขาบอกว่าในยุคของสตีฟบรูซยุคของรอยคีนเพราะว่าไอ้ริโอมันไม่ทันสตีฟบรูซอยู่แล้วสโกทันใส่เบอร์22เขาบอกว่าไอ้เด็กพวกไอ้พวกผู้นำพวกนี้ร็อบสันสตีฟบรูซรอยคีนคันโตนาเนี่ย เขาจะตะโกนสั่งรุ่นน้องตลอดเวลาจนกว่ารุ่นน้องมันจะรู้เองว่ามันต้องทำอะไรคือเขาจะไม่ปล่อยลงเรือทันทีจะค่อยๆฝึกก่อนรุ่นนี้ไม่มีใครช่วยกันละกันมันขาดความเป็นทีมค่อนข้างคำว่า TEAM หรือว่าทอทหารสระอีมอม้าเนี่ยมันสะกดง่ายนะครับแต่ว่าทำยากมากคนที่ทำได้มักจะประสบความสำเร็จเหมือนที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยทำให้ทีมเนี่ย มีเบคแคมมีสโคมีกิ๊กส์มีรอยคีนเคยทำมาแล้วแบบนั้นเหมือนกับที่ลิเวอร์พูลกำลังคำว่าทีมได้อยู่ นะครับทีนี้ทีรี่องรีครับก็วิจารณ์แกบอกว่า โดยปกติแล้วในการเป็น commentator ตลอดชีวิตของเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยโทษนักฟุตบอลเพราะเขามองว่า คนที่กำหนดทิศทางลงไปเล่นเนี่ยคือโค้ช
His activity, the way he sees the game.
แต่ครั้งนี้เขาขอโทษนักฟุตบอล
Always, I've been a big fan of him, and I'm not surprised to see what he's doing right now.
อันนี้คืออองรีพูด อองรีบอกว่า นักฟุตบอลกลุ่มของแมนยูไนเต็ดมีหลายคนที่ผ่านกุนซือทั้งฟานกัลทั้งมูรินโญ่โอเลกุน่าโซชามาถึงราฟรังนิกทำไมแต่ละคน
As you can better now, which is
ไม่มีความพัฒนาเกิดขึ้นทั้งที่จริง character 4คนเนี้ย ของการเป็นกุนซือเนี่ยมันต่างกันมาก
See here they lost the ball, but
เธียร์รี่อองรีใช้คำว่าหลุยส์ฟานกัลเหมือนอาจารย์เหมือน teacher ไอ้มูรินโญ่เนี่ย ทำไมใช้คำพูดว่าเป็น dictation คือจอมเผด็จการ มาถึงโอเลกุน่าโซชาคนคนนี้เหมือนพ่อ ที่ลูกรัก จนมาถึงราฟลังนิกที่เลือกเป็น professor อองรีบอกนักเตะพวกนี้มันไม่ได้พัฒนาขึ้นเลย พอฟานกาลมาคุมบอกโอ้คร่ำครึมากสอนอย่างกับอาจารย์ไปจบปริญญาพอมูรินโญ่บอกโอ้โหไอ้นี่ เป็นจอมคนอหังการ ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีความเป็นประชาธิปไตย คิดคอมมิวนิสต์อยู่คนเดียวอันนี้คือด่ามูรินโญ่มาถึงโอเลกุน่าโซชาโอ้โหไอ้นี่เหมือนเพื่อนเลยกอดคอก็ได้เตะก้นก็ได้ยิ่งกว่าพ่ออีก จนไปถึงราฟครั้งนี้โอ้ซ้อมหนักจังเลย ไอ้อองรีก็เลยบอกว่าเฮ้ยนี่ประเด็นมันไม่อยู่ที่โค้ชแล้วมั้งมันอยู่ที่นักฟุตบอลแล้วมั้งว่าทำไมถึงต้องคิดเยอะว่าใครเป็นบอสเราวะอองรีใช้คำพูดว่าผมไม่ใช่เป็นแฟนบอลยูไนเต็ดนะแต่ผมมีความรู้สึกว่าเล่นที่กับทีมใหญ่ขนาดนี้คุณไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าใครเป็นโค้ชเราใครเป็นบอสเราเราก็เล่นเต็มที่ของเราไปสิ เราก็เล่นเต็มที่โดยไม่ต้องคิดว่าใครเป็นนายเราเราก็เล่น เล่นไปในแบบที่เราต้องทำเพราะเราเป็นนักฟุตบอลเราก็ต้องมีอาชีพคือเล่นฟุตบอลแต่นักเตะเหล่านี้มันไม่ใช่ไงมันคิดตลอดว่าเฮ้ยไอ้โค้ชคนนี้จะอยู่อีกกี่ปีไอ้คนนี้มันจะอยู่อีกนานแค่ไหน ซึ่งมันไม่ใช่เลย เธียร์รี่ อองรีก็ด่าว่า มีเหตุผลเหมือนกันนะครับน่าสนใจมากเพราะว่านักเตะมันไม่เอาจริงๆนะ มันเป็นมาตั้งแต่บอร์ดบริหารทีนี้ผมก็อยากจะให้ความเป็นธรรมนักฟุตบอลอย่าง เทปล่าสุดที่ทำคลิป ใครยังไม่ดูนะลองไปดูน้องใบขึ้นมาหน่อย คลิปเฟร็ดพูดถึงบอร์ดบริหารดีนะครับเขาก็พูดในมุมนักฟุตบอลว่าอาชีพของพวกเราเนี่ยมันสั้นมากเพราะฉะนั้นอยากได้ความชัดเจนจากบอร์ดบริหารว่าใครจะมาเป็นโค้ชอนาคตเราจะเป็นยังไงเนี่ยคือนักเตะพอมันก็เหมือนกับพนักงานนะฮะอีก 3-4 เดือนเราไม่รู้ว่าหัวหน้าเราจะเป็นคนไหนเราก็คงจะมีความรู้สึกแบบ ทำงานก็กักๆอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็ต้องเต็มที่ไปก่อนถูกไหมฮะ คิดเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ <laughs> ดูแล้วก็เจ็บปวดคุณคิดไหมว่าเราจะมีโอกาส ผ่านเข้ารอบไปได้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผม มองไม่ถึง 10% เลยนะ เพราะว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดของเราไม่ได้กดดันเหมือนสมัยก่อนอีกแล้ว Theatre of Dream ไม่ใช่ที่ที่มาแล้วกดดันคู่แข่งได้อีกแล้วคุณยังโดนโบโร่เลย ตอนนี้คนจะก้าวไปแอนฟิลด์คนจะก้าวไป เอติฮัดของแมนซิตี้คนจะก้าวไป ซานซีโร่ ซานติอาโกเบร์นาบิวคนมีความรู้สึกว่า กังวลนะที่ต้องไปเยือนรังใหญ่ทั้งที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยสโมสรใหญ่โตมากแต่ว่าไม่สามารถสร้าง fear factor ได้อีกแล้ว นะครับ มันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาว่ากัน ประมาณนี้คอมเมนต์เข้ามาคุยกันอย่าลืมนะครับคนเชียงใหม่คนรังสิต ไปแวะเยี่ยมเยียนโรงเรียนสาธิตม.รังสิตได้มีค่าเทอม ลดให้ ที่ละ 60,000 กว่าบาท ใครอยู่เชียงใหม่ก็คอมเมนต์เข้ามาหรือว่า search หาใน Google ได้เลยว่าสาธิตม.รังสิต ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย